สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน Channel YouTube Petr Boat มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูข่าวท็อตโบลี่นะครับ เตรียมให้งบโทมัสทูเคิลเสริมทัพ สองร้อย ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็มีเรื่องช็อกๆเหมือนกันเมื่อเชลซีสนใจคว้าตัวราฮีมสเตอร์ลิงด้วยนะครับ รอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ คอล่าแอคนะครับ วิตามินสูตรลดสิวนะครับ สูตรแพทย์เลยช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน สิวอักเสบ สิวฮอร์โมน สิวอุดตัน ผิวหน้ามันก็ช่วยได้ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัว ปลอดภัย มีอย.มีฮาลาลด้วยนะครับ ปรึกษาปัญหาหรือว่าสั่งซื้อ แอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ บอกมาจากช่องของ Petr Boat มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับขอบคุณทาง Suzuki Swift Power Your Up ด้วยนะครับ Sport Eco Car เต็มพลังกับเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet แล้วก็แพลตฟอร์ม Hardtech เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะครับ ตอกย้ำความนิยมตั้งแต่เปิดตัวในไทยไปกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คันแล้วนะครับ ไปทดสอบได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับขอบคุณ Singha world of Football ด้วยนะครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Petr Boat ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ มีคอนเทนต์มาฝากเพียบ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไทย ฟุตบอลนอก ฝากติดตาม Singha world of Football กันด้วยนะครับ เดี๋ยวงานแต่งเขาก็มาเป็นผู้สนับสนุนด้วยเช่นกันนะฮะ ขอบคุณนี่ด้วยครับ ยาแก้ไอตาขันตี ใครเจ็บคอไอมีเสมหะไปลุยกันเลย แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติ ยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า สาม ปีการันตีคุณภาพแน่นอนนะครับ ไปเริ่มข่าวสารกันนะครับ เอาข่าวนี้ก่อนนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีอีกสเต็ปนะ เกี่ยวกับการเทคโอเวอร์ของเชลซีนะครับ ทุกสื่อยืนยันตรงกันนะครับ เพราะว่ามันมีแถลงการออกมาแล้วนะครับว่าพรีเมียร์ลีกอนุมัติการเทคโอเวอร์ของท็อตโบลี่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เหลือแค่รอทางรัฐบาลอังกฤษไปเร่งเจรจากับรัฐบาลโปรตุเกสอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเสี่ยหมีเนี่ยถือพาสปอร์ตของโปรตุเกสด้วย ถ้าเกิดเสร็จสิ้นกระบวนการนี้เมื่อไหร่ก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลจากเทเลกราฟบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้คือไม่ใช่รอรัฐบาลให้หรือไม่ให้นะ แต่แค่รอใบอนุญาตในการขายแบบสมบูรณ์เท่านั้น คือไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ เหลือแค่รอเวลา เพราะว่าหลังจากที่พรีเมียร์ลีกประกาศยืนยันว่าให้ท็อตโบลี่เป็นผู้ชนะ ให้ท็อตโบลี่ผ่านการเทคโอเวอร์เนี่ย รัฐบาลกับเชลซีก็ลุยงานกันหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเลยครับ ซึ่งบางทีอ่ะอาจจะลุยกันหนักแล้วไปจบตอนเช้าตามเวลาอังกฤษ หรือถ้าเกิดเป็นเวลาไทยก็ บ่ายๆนะครับ น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะครับภายในวันนี้แหละนะครับ แต่จะแถลงตอนไหน เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับ ซึ่งย้ำนะ เทเลกราฟบอกว่าวันนี้คือจบแล้วจากทางรัฐบาล แต่แถลงเมื่อไหร่ เดี๋ยวรอ confirm อีกที ส่วนรายชื่อเจ้าของอย่างเป็นทางการนะครับ ในเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกระบุว่ามีท็อดโบลี่ มีมาร์ควอเตอร์ มีฮันยอกวิส แล้วก็บริษัทลงทุนที่ชื่อว่า Clear Lake Capital นะครับ อันนี้คือรายชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ แฟนเชลซีไม่ต้องกังวลว่าจะ take ไม่ผ่าน ไม่ต้องไปกังวลว่าเดี๋ยวเชลซีจะอดเล่นพรีเมียร์ลีกอดเล่น ยู ซี แอล ยังไงก็ผ่านแล้ว เหลือแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการแค่นั้นนะครับ ทีนี้ครับ พอมันมีข่าวดีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ นำมาซึ่งข่าวต่อไปนะครับ เป็นข่าวจากแมตต์ลอแล้วก็ทอมมอร์แกน จริงๆ แมตต์ลอเขียนข่าวนี้ตั้งแต่ช่วงเย็นๆบ้านเรานะครับ ตอนแรกก็มี detail แค่ซื้อขายเฉยๆ แต่พอมีรายงานว่าพรีเมียร์ลีกอนุมัติท็อดโบรี่เรียบร้อย แมตต์ลอกับทอมมอร์แกนเนี่ยเขาก็เลยอัปเดตเนื้อในเทเลกราฟใหม่ ซึ่งอัปเดตล่าสุดนะครับ เทเลกราฟบอกว่าท็อดโบลี่พร้อมทุ่มเงินให้โทมัสทูเคิล สองร้อย ล้านปอนด์ครับ หลังได้รับการประกาศจากพรีเมียร์ลีกแล้ว ซึ่งจุดประสงค์หลักคือต้องการทำให้ทูเคิลพาทีมแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลให้ได้ในซีซั่นหน้า โดยงบ สองร้อย ล้านปอนด์นี้นะครับ นับรวมกับยอดขายออกไปแล้วด้วยนะครับ ไม่ใช่ สองร้อย ล้านปอนด์บวกบวกบวกนะ อันนั้นเดี๋ยวมันจะเวอร์เกินไป เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผิดกฎ Financial Fair Play เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับ เป็น สองร้อย ล้านปอนด์รวมกับการขายนักเตะแล้วนะครับ ซึ่ง สองร้อย ล้านรวมขายผมพูดเลยว่าอันนี้ถือว่าดีแล้วครับ บางทีมนะ ขายนักเตะได้เงินแพงๆ ไม่เอาเงินก้อนนี้ไปใส่ในงบซื้อขายก้อนใหม่ด้วย เอาเข้ากระเป๋าผู้บริหารเอง หลายทีมเป็นกันเยอะนะครับ ไม่ใช่แค่ในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ แต่อันเนี้ย สองร้อย ล้านปอนด์รวมขาย อันนี้ถือว่าเจ๋งแล้วครับ ผมว่ามากกว่าหลายทีมในซีซั่นนี้ด้วยซ้ำไป เป็นตัวเลขที่โอเคเลยทีเดียว สาเหตุหลักที่โบลี่ โอ้โห พร้อมทุ่มเดือดสุดๆขนาดนี้ เพราะว่าเห็นแมนซิตี้ครับ แมนซิตี้ขนาดได้แชมป์พรีเมียร์ลีกยังไปทุ่มคว้าเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์มาอีก ดังนั้นถ้าเชลซีของท็อดโบลี่ไม่ทำอะไรเลย ก็อาจจะตามหลังคู่ต่อสู้ไปไกลมากกว่านี้ งานหลักที่โทมัสทูเคิลต้องแก้เป็นการด่วนก็คือกองหลังครับ แมตต์ลอบอกว่าเชลซีมีการ list รายชื่อกองหลังเอาไว้ถึง แปด คนด้วยกันในซัมเมอร์นี้นะครับ มีเป้าหมาย แปด คนจะเอากี่คนเดี๋ยวว่ากันอีกที โดยทันทีที่กระบวนการ Take Over เสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวจะรีบเดินหน้าลุยแบบ High Speed นะครับ เป้าหมายอันดับต้นๆที่เชลซีอยากได้คือชูสกุนเด้ของเซบียากับยอสโกกวาดิโอนของแอร์เบไลป์ซิกนะครับ แมตต์เราระบุชัดเจนเลยนะครับว่ากุนเด้เนี่ยเอามาเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวขวาในแผนหลังสามของทูเคิลนะครับให้มองเขาเป็นเซนเตอร์ตัวขวาตัวจริงคนใหม่แทนที่อาสปิริโกยตาที่อนาคตไม่แน่นอนกับอันเดรียสคริสเซนเซนที่ย้ายออกไป ส่วนยอสโกกวาดิโอนครับคนนี้นะครับของ อาร์ บี ไลป์ซิกคนนี้เป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายในแผนหลังสามถนัดเท้าซ้ายบทบาทก็คือจะเอามาแทนที่รูดิเกอร์ซึ่งมีออปชั่นเสริมด้วยก็คือว่าเขาเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้ด้วยไม่ใช่แค่เซนเตอร์ตัวซ้ายเพียงอย่างเดียว เกี่ยวกับตลาดกองหลังซัมเมอร์นี้นะครับเชลซีจะต้องแข่งขันแย่งกับหลายทีมครับที่เอาว่ากันตามตรงเป้าหมายกองหลังซัมเมอร์นี้มันไม่ได้หนีกันเยอะเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสเปอร์เป้าหมายที่สนใจกองหลังก็ไม่ได้หนีจากเชลซีเหมือนกันมีการสนใจในตัวยอสโกกวาดิโอเหมือนกันหรือจะเป็นเปาตอเรสของบียาเรอัลโฮเซ่คิมิเนสของแอตเลติโกมาดริดพวกนี้ก็สนใจคล้ายๆกันแล้วก็โฮเซ่คิมิเนสเนี่ยเชลซีดูฟอร์มมาหลายปีแล้วด้วยนะครับ ว่ากันว่าทูเคิลเนี่ยอยากได้กองหลังใหม่มากกว่าสองคนด้วยนะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเดฟย้าย เดี๋ยวปีหน้าเตียโกซิลวาสามสิบแปด ถ้าเซ็นแค่สองเดี๋ยวจะเสี่ยงไปนิดมันอาจจะไม่พอก็ได้แต่ขั้นต่ำคือสองจะเป็นสามไหมหรืออาจจะเป็นสองบวกหนึ่งแบบเอาดาวรุ่งกลับมาก็คือเจ้าหนูโควิลอันนี้เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับแต่เป้าที่อยากได้มากสุดคือกุนเด้กับกวาดิโอนนะครับอันนี้คือแมตต์ลอระบุชัดเจนเลยนะครับบางทีเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวจริงซีซั่นหน้าอาจจะเป็นกุนเด้ตัวขวากวาดิโอนตัวซ้ายซิลวาตัวกลางก็ได้ซึ่งกวาดิโอนเนี่ยจากที่ผมไปดูฟอร์มมาบ้างนะครับเล่นเกมรุกดีนะครับพาบอลขึ้นหน้าค่อนข้างดีมี basic การใช้เท้าเล่นกับบอลค่อนข้างดีแต่ว่าเรื่องของเหลี่ยมเกมรับก็ยังไม่ได้แน่นปึกนะผมว่าถ้าถามว่าเป็นนักเตะที่ดีไหมผมว่าดีทีเดียวเข้าแผนทูเคิลแหละแต่อย่าเพิ่งไป คาดหวังเยอะเกินไปโอ้โหเข้ามาจะต้องเล่นได้แบบรูดิเกอร์แน่เพราะว่าอายุแกยังน้อยครับประสบการณ์ยังน้อยยังยังเทียบกับรูดิเกอร์ค่อนข้างยากแต่ถือว่ามีแววที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับยอสโกกวาดิโอนนะครับอันนี้คือกองหลัง ส่วนตำแหน่งกองกลางเนี่ยต้องรอดูก่อนครับว่ากองเต้กับจอร์จินโญ่เนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันก่อน ซึ่ง ถ้าเกิดว่าไม่เสียใครไปมันก็ยากที่จะหาคนใหม่เข้ามาแต่ถ้าเกิดเสียคนใดคนหนึ่งออกไปก็มีโอกาสนะครับแต่เพียงแต่ว่าเป้าหมายที่เชลซีสนใจในตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยอย่างออเรเลียนชูอาเมนี่เนี่ยล่าสุดเหมือนจะเสร็จเรอัลมาดริดแล้วนะครับส่วนเดคเคนไรส์เนี่ยโอ้โหเวสต์แฮมโก่งค่าตัวไปมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ซึ่งดูแล้วก็คงแพงเกินไป ตำแหน่งตัวรุกนะครับ ติโมแวร์เนอร์กับฮาคิมซีเยกพร้อมที่จะย้ายออกจากทีม ขณะที่คริสเตียนพูลิซิกเนี่ยหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมก็อาจจะปล่อยตัวได้เช่นกัน ซึ่งการขายออกจากทีมนะ อาจจะอย่างน้อยหนึ่งหรืออาจจะทั้งหมดเลยเนี่ย อาจทำให้เชลซีพิจารณาเอาคนใหม่เข้ามาแทนที่ มีการพิจารณาไปที่ราฮีมสเตอร์ลิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย เพราะว่าเหลือสัญญาแค่หนึ่งปี อนาคตนักเตะไม่แน่นอน ไม่ใช่แค่เชลซีที่สนใจ สเปอร์กับอาร์เซนอลก็อยากได้สเตอร์ลิงเหมือนกัน แต่เชลซีจะเป็นทีมที่ดึงดูดนักเตะได้มากกว่า กรณีของลูกากูกำลังคุยอนาคตกันอยู่ครับ ส่วนอลอนโซถ้าได้ข้อเสนอที่เหมาะสมจากบาร์ซ่าก็ยินดีปล่อยออกไป นอกเหนือจากขาเข้าขาออกแล้ว เมสันเมาท์ ริสเจมส์ แล้วก็เอดูอาร์เมนดี้ เชลซีจะเร่งคุยสัญญาฉบับใหม่โดยเร็วที่สุดนะครับ อันนี้คืออัปเดตเสริมทัพแบบจัดหนักจัดเต็มจากแมตต์ลอเลยนะครับ ก็ สองร้อย ล้านปอนด์ ก็เดี๋ยวดูครับว่าไอ้รวมขายเนี่ยจะเป็นใครบ้าง ผมว่าหลักๆนะก็คือไปดูพวกแก๊งตัวรุก ลูกากูขายยาก ผมว่านะ ไปดูว่าพวกแวร์เนอร์ ซีเยก พูลิซิก พวกเนี้ย ผมว่า ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดจะทำเงินจากการขายนักเตะออกไป ผมว่าถ้าเกิดหักเรื่องการขายออกแล้วเนี่ย ผมว่างบเพียวๆขั้นต่ำ ผมว่าก็น่าจะมีสัก หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ แล้วรวมขายก็อาจจะทะลุไปถึง สองร้อย ล้านปอนด์ได้ เดี๋ยวมาดูครับว่าแผนของเชลซีจะ จะเฉียบแหลมขนาดไหนกับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่งคนที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดในข่าวเนี้ย จริงๆเต็งคือกุนเด้กับกวาดิโอนที่มีโอกาสได้ตัวถูกไหม แต่คนที่โดนกระแส วิจารณ์เยอะสุดในข่าวนี้คือใคร คือราฮีมสเตอร์ลิงครับ ราฮีมสเตอร์ลิงนะครับ อ่ะผมเอามาฝากให้ดูกันนะครับว่ากระแสโซเชียลของแฟนบอลเชลซีเขามองว่าเป็นยังไงนะครับ ท็อปเมนต์เนี่ยบอกเลยว่าเชลซีกำลังจะขายคนที่จบสกอร์ไม่ค่อยดีออกไป เพื่อเอาอีกคนที่ก็จบสกอร์ไม่ค่อยดีแบบราฮีมสเตอร์ลิงมาแทนที่ บางคนก็บอกเชลซีเป็นอะไรมากหรือเปล่า พื้นฐานแล้วเนี่ยเราต้องแก้เอาคนที่จบสกอร์ฝืดๆออก แต่สเตอร์ลิงตอนนี้ยิงประตูไม่ต่างกับตีโมแวร์เนอร์เลย จะเอามาแทนที่จริงหรือ นะครับ บางคนก็บอกว่าอย่าไปเอาเลย ไม่ใช่ไม่เก่ง แต่ด้วยเหตุผลหลายอย่าง การเอาสเตอร์ลิงมาเนี่ย มันไม่ต่างกับการเซ็นของที่คนอื่นเขาไม่ใช้แล้ว ถ้ายังเอามาอีกเนี่ย สถานะเชลซีก็คงไม่ต่างจากอาร์เซนอล แต่ก็มีคนออกมาปกป้องเหมือนกันนะครับ บางคนก็บอกว่าเฮ้ย อย่าเพิ่งรีบตัดสินเร็วเกินไป ไปดูสถิติของสเตอร์ลิงสิ พวกคุณประเมินเขาต่ำเกินไปนะห้าฤดูกาลหลังสุดนะ เขายิง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบเอ็ด สิบสี่ แล้วก็ สิบเจ็ด ตามลำดับ ตัวเลขการยิงประตูของเขาก็ถือว่าใช้ได้เลย แม้จะใช้โอกาสเยอะไปหน่อยก็ตาม นะครับ อันนี้คือความเห็นในโลกโซเชียล ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับทำไมเชลซีถึงอยากได้สเตอร์ลิงหนึ่งนะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยังไม่ถึงกับแก่นะครับกำลังอยู่ในวัย peak สองนะครับสองผมว่าสัญญาเหลือ หนึ่ง ปี ค่าตัวไม่น่าแพงนะครับ สัญญา หนึ่ง ปีเนี่ยผมว่าเผลอๆสามสิบ ล้านก็มีโอกาสซื้อได้แล้วนะสำหรับราฮิมสเตอร์ลิง สามสิบถึงสี่สิบ ประมาณนี้ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับสามเป็นคนอังกฤษได้โควต้า homegrown เชลซีอาจจะมองแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าอย่าลืมครับว่าไม่ได้มีแค่เชลซีสน อาร์เซนอลกับสเปอร์เขาก็อยากได้เหมือนกัน อันนี้แค่ให้วิเคราะห์นะ ส่วนถ้าเกิดเอาจากความรู้สึกของผม จริงๆถ้าเลือกได้อะผมรู้สึกว่า ผมค่อนข้างเข็ดกับการเซ็นนักเตะที่ฟอร์มเริ่ม down เหมือนกันนะ อย่างซาอุลยีเกสเนี่ย ผมรู้สึกว่าช่วงที่เขา peak ๆนี่เป็นมิดฟิลด์ตัวต้นๆของยุโรปเลยนะ แต่เขาฟอร์ม down มา สอง ปี และเชลซีลองเสี่ยง เอาเขามากู้ฟอร์มปรากฏว่ากู้ไม่ได้ สเตอร์ลิงจากที่ผมได้ดูฟอร์มการเล่นของเขานะสองปีหลังสุดนะครับ ปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วคือเล่นไม่ดีจริง เล่นไม่ดีจริงนะครับ ปีนี้เหมือนกลับมาเล่นดีขึ้น แต่ก็ยังมียิงไม่ค่อยคมบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าดีกว่าปีที่แล้ว สอง ปีหลังสุด ส่วนถ้าเกิดย้อนกลับไป สาม ปีก่อนหน้านั้น ไม่เอา สอง ปีหลังสุดนะผมแม่ง top <laughs> ฟอร์มแบบโอ้โหไปถึงระดับปีกตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกเลย มีฟอร์มขึ้นแล้วก็มีฟอร์มลง ถ้าได้มา ถ้าได้มานะ ผมก็ไม่ได้ anti เพราะว่าไม่อยากรีบตัดสินนักเตะเร็วเกินไปนะครับ ไม่ได้ anti ขอดูก่อนก็ได้ อายุ ยี่สิบเจ็ด ยังมีเวลาใช้งานได้ เพียงแต่ถ้าเลือกได้นะครับ ถ้าเลือกได้ก็รู้สึกว่าอยากให้เชลซีโฟกัสไปที่คนที่แบบกำลังเป็นขาขึ้น ฟอร์มกำลัง peak กำลังขาขึ้นแบบจริงๆจังๆมากกว่านะครับ อันนี้ในความเห็นของผมนะ อาจจะเห็นด้วยหรือไม่ได้เห็นด้วยก็ได้ ถ้าเลือกได้อยากเอาคนขาขึ้น แต่ถ้าได้มาผมก็ไม่ได้ anti ไม่ได้ชอบตัดสินอะไรใครเร็วเกินไปอยู่แล้ว ถ้ามาก็เชียร์ ถ้าไม่มาก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เกี่ยวกับราฮีมสเตอร์ลิงนะครับ ทีนี้ครับ เรื่องซื้อขายมันไม่ได้มาจากแมตต์ลอคนเดียวครับ มาจากฟาบริซิโอโรมาโนก็มีนะครับ โรมาโนเนี่ยมีทั้งโพสต์ใน Twitter แล้วก็มีทั้งไปจัดรายการใน YouTube ด้วยนะครับ ใน account ของเขา แต่ว่าจริงๆเนื้อมันก็เหมือนกันแหละ แค่ขยายความเพิ่มเติมนะครับ ฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าในบรรดาแก๊งตัวรุกเนี่ย คนที่มีโอกาสย้ายออกที่สุดก็คือฮาคิมซีเยก เพราะว่าเชลซีพร้อมเปิดโต๊ะเจรจาขายแล้วนะครับ กำลังรอข้อเสนอที่สำคัญยื่นเข้ามาอยู่ เรียกว่ายื่นสวยๆ เชลซีน่าจะยอมปล่อยนะครับ ซื้อมาไม่แพงนะซีเยกนะ ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ ล้านปอนด์ ผมว่า ยี่สิบ กลางๆ ผมว่าเชลซีก็น่าจะปล่อยแล้วล่ะ ฮาคิมซีเยกนะครับ ส่วนอลอนโซก็จะย้ายออกเช่นกัน บาร์ซ่ายังเป็นตัวเต็ง อนาคตของกองเต้เตรียมคุยเร็วๆนี้เกี่ยวกับสัญญาของเขา จอร์จินโญ่เองก็รออยู่นะครับ ซึ่งเกี่ยวกับกองกลางเนี่ย ใน Twitter โรมาโนโพสต์สั้นๆ แต่ว่าในช่อง YouTube ผมไปฟังมา เคสของกองเต้นะครับ โรมาโนบอกว่าคุยกับเอเย่นเพื่อหารืออยู่ แต่เคสของจอร์จินโญ่ โรมาโนใช้คำว่าไม่อินก็เอานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ จอร์จินโญ่มีโอกาสย้ายสูงกว่าเอ็นโกโลกองเต้ ส่วนเคสของตีโมแวร์เนอร์ คริสเตียนพูลิซิก แล้วก็ลูกากู ในช่องของโรมาโน่บอกว่ายังไม่ได้ถึงขั้นเปิดโต๊ะพร้อมขายเหมือนฮาคิมซีเยกนะ แต่นักเตะอยากคุยกับสโมสร แล้วก็คุยกับทูเคิลเรื่องอนาคตก่อน พวกเขาทั้งสามคนเนี่ยคืออยากเป็นตัวหลักของเชลซีฤดูกาลหน้านะครับ อยากคุยกับทีมก่อน ส่วนขาเข้าชูสกุนเด้เป็นเป้าหมายหลักมาหลายเดือน เชลซีจริงจัง นักเตะอยากมาพรีเมียร์ลีกมากๆ มีค่าฉีกสัญญา แปดสิบ ล้านยูโร เชลซีกำลังผลักดันดีลนี้อยู่แผนไม่เปลี่ยนแน่นอน เชลซีจะคว้าตัวชูสกุนเด้ให้ได้ แล้วก็อีกอันนึงครับคืออีวานเปริซิตนะครับของอินเตอร์มิลาน เปริซิต ฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่านักเตะเนี่ยได้รับสัญญาฉบับใหม่จากอินเตอร์แล้ว แต่ก็ยังไม่มีคำตอบนะ คืออินเตอร์ยื่นมาให้ แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็มีเชลซี มีท็อตแนมฮอสเปอร์ที่อยากได้อีวานเปริซิตเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าได้มาเอาครับ คนนี้บอกเลยครับ สารพัดประโยชน์เล่นปีกเล่นวิงแบ็กได้สองข้าง ถนัดสองเท้าด้วย ถ้าได้คนนี้ผมเอานะ ผมรู้สึกว่า ผมเชียร์นะ อีวานเปริซิตนะครับ เล่นวิงแบ็กกลับซ้ายได้ด้วยนะครับ ผมค่อนข้างเชียร์ อันนี้คือซื้อขายจากฟาบริซิโอโรมาโนนะครับ ทีนี้ครับ ไปดู Daily Mail กันหน่อย Daily Mail มีชื่อคนนี้มาด้วยครับ คากาโซยุนชูนะครับ เป็นรายงานจากไซมอนโจนส์ของสื่อ Daily Mail บอกว่า คากาโซยุนชูกองหลังของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ตอนนี้ เหลือสัญญาแค่หนึ่งปี แล้วก็ล่าสุดครับมีการเปลี่ยนเอเย่นครับ เปลี่ยนมาใช้บริษัทที่ชื่อว่าวาสเซอร์แมนของสหรัฐนะครับ เป็นบริษัทที่ดูแลสิทธิประโยชน์ให้นักเตะเลสเตอร์หลายคนเหมือนกันนะครับ เช่น เจมี่วาร์ดี้ ฮาวิบาร์นส์ ดรูบิสลีย์ฮอลล์ นะครับ ซึ่งคาดว่าการเปลี่ยนเอเย่นครั้งนี้โซยุนชูอยากจะผลักดันให้มีการย้ายทีมเกิดขึ้น เดลี่เมลบอกว่าแอตมาดริดกำลังจับตาดูอนาคตอยู่ เช่นเดียวกับเชลซี แล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยที่สนใจในตัวคากราโซยุนชู ฤดูกาลที่ผ่านมาอาจจะฟอร์มตกไปบ้าง แต่ก็ยังเป็นตัวหลักเลสเตอร์นะครับ ลงสนามไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด นัดในซีซั่นที่ผ่านมา ถ้าไม่เจ็บก็คือยังเป็นตัวจริงในแผงหลัง สาม ร่วมกับเวสลีย์โฟฟาน่า แล้วก็จอห์นนี่อีแวนส์ เกี่ยวกับคากราโซยุนชูนะครับ ผมว่าตอนมาปีแรกคือเล่นดีมากเลยนะ เล่นแบบโอ้โห น่าสนใจ แต่ผมดูฟอร์มโซยุนชูมาหลังๆมานะ ปีที่แล้วเริ่มเริ่มมีแววว่าจะหลุดหลุด ปีนี้ผมดูผมก็ว่ามาตรฐาน drop ไปเยอะนะ โซยุนชูนะครับ คือเป็นกองหลังตัว stopper นะครับ ถ้าเป็นหลังสามคือยืนตัวข้าง ยืนตัวซ้ายนี่แหละนะครับ เป็นตัวเข้าบอลแต่บางทีชอบเข้าบวกนะครับ ตัดฟาวล์โดนใบเหลืองใบแดง แล้วก็เสียจุดโทษค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า โซยุนชูเป็นคนที่เล่นแบบกล้า แต่ยังขาดเรื่องของความปราณีตนะครับ จริงๆก็เหลี่ยมเกมรับก็ยังต้องฝึกเพิ่มเติมนะในมุมของผมนะครับ จริงๆถ้าเทียบกันนะ ผมว่าก็ อาจจะมีประสบการณ์มากกว่ายอสโก กวาดิโอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นเนี่ยพักหลังผมว่าโซยุนชูเริ่ม drop ๆจริงๆนะครับใครที่ดูเลสเตอร์บ่อยๆก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกันแต่ถ้าถามว่า ถือว่าเก่งประมาณนึงไหมก็ก็โอเคนะครับก็เก่งประมาณนึงสำหรับผมนะถ้าเกิดแบบ อยากซื้อมาแล้วเอาเน้นปรับตัวได้ก็โซยุนชูก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับแต่แค่ต้องระวังเรื่องการเข้าพรวดนิดนึงส่วนถ้าเกิดซื้อมาเพื่อวางรากฐานใช้ยาวๆยอสโก กวาดิโอนน่าสนใจแต่ถ้าเกิดโทมัสทูเคิลกับบอร์ดอยากได้ประเภทแบบพร้อมใช้ประสบการณ์มีเก๋านะครับมาพร้อมแทนลูดิเกอร์เลยเนี่ยผมว่าคูลิบารี่ก็น่าสนนะ คูลิบารี่ของนาโปลีเพราะว่าค่าตัวก็ไม่แพงด้วยไงยี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับอันนี้คือข่าวกองหลังนะครับ ปิดท้ายกันที่กองหลังอีกคนนึงครับแต่ไม่ใช่ข่าวซื้อขายครับแต่ว่าเขาอยากอยู่ต่อครับก็คือตีอาโกซิลวา ตีอาโกซิลวานะครับต่อสัญญากับเชลซีไปแล้วถูกไหมครับฤดูกาลหน้ายังอยู่เหมือนเดิมเท่ากับว่า ปีนี้คือปีที่สองและปีหน้านับเป็นปีที่สามกับเชลซีนะครับแต่เจ้าตัวบอกว่าอยากมีปีที่สี่ด้วยซิลวาบอกว่าผมมีความสุขกับสองฤดูกาลแรกที่เชลซีและกำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลที่สามแล้วซึ่งบางทีมันอาจจะถึงสี่ฤดูกาลก็ได้ผมมีความสุขมากครอบครัวของผมก็มีความสุขผมแฮปปี้กับชีวิตในลอนดอนมันเหมือนกับอยู่บ้านเลยแฟนๆก็ให้ความรักที่ดีต่อผมมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ ก็ดูร่างกายแบบปีต่อปีถ้าปีหน้ายังเล่นดีอยู่ก็ไม่แน่เหมือนกันครับสัญญาปีที่สี่แต่ปีหน้าซิลวาจะอายุสามสิบแปดแล้วนะครับขอให้อยู่กับเชลซีไปยาวๆนะครับมาตอนอายุเยอะแต่ว่า เล่นท็อปจริงๆเล่นดีมากๆนะครับสำหรับเตียโกซิลวานะครับอีกอย่างหนึ่งที่ดีไม่แพ้กันนะครับก็คือสปอนเซอร์ของ Petr Boat ครับไม่ว่าจะเป็นยาแก้ไอตาขันตีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองดีแน่นอน Suzuki Swift Power Yo Up อันนี้ก็ดีแน่นอนไม่งั้นขายไม่ได้กว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คันถูกไหมครับ Singha world of Football อันนี้ก็ดีแน่นอนครับเป็นสปอนเซอร์ของเชลซีด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเป็นผู้สนับสนุนงานแต่ง Petr Boat ด้วยนะครับคอล่าแอคก็ดีแน่นอนครับโอ้โหมีปลอดภัยมีอย.มีฮาลานสนใจสั่งซื้อมาจากช่อง Petr Boat มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Petr Boat ด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย